สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ลิตาสมบูรณ์ค่ะ ภาควิชาวิจัยทดสอบคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะกับการได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกุลทองอาราม ที่ให้โอกาสในการทำงานและได้พัฒนาในเชิงพื้นที่ และมีโอกาสร่วมทำงานกับท่านอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะในคณะอื่นด้วยนะคะ และก็พาน้องๆในคณะได้ทำงานร่วมในชุมชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็ในเชิงพื้นที่บ้านท่าแฉลบนะคะ จนได้ รับความสำเร็จและการยอมรับในชุมชนนะคะ เช่นการออกแบบลวดลายเสือนะคะ ลายเสือลายลำไพจันทบูรณ์นะคะ ที่ได้เห็นอยู่นี้นะคะ ก็ได้จดสิทธิบัตร แล้วก็มีกิจกรรมที่มากมายที่ร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาในเชิงพื้นที่จนประสบความสำเร็จนะคะ ดิฉันก็ภาคภูมิใจในรางวัลแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์ในคณะและในมหาวิทยาลัยใน คณะอื่นๆนะคะ ที่คอยช่วยสนับสนุนและคอยหนุนเสริมร่วมขับเคลื่อนพัฒนาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับในนามของผู้บริหารของคณะครุศาสตร์นะครับคณบดีคณะครุศาสตร์ก็ต้องบอกถึงภารกิจหลักของคณะครุศาสตร์ในเรื่องของการส่งเสริมคณาจารย์ของเราให้มีผลงานทางวิชาการเช่นท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลิตานะครับสมบูรณ์ท่านก็ได้ทำวิจัยลงกับพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสื่อจันทบุรีแล้วก็รวมทั้งได้รับรางวัล มูลนิธิของบุญถิ่นนะครับนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจแล้วก็พยายามที่จะช่วยกันพัฒนาคณะครุศาสตร์ให้มีชื่อเสียงต่อๆไปครับขอบพระคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลิตาหรือว่าอาจารย์หนิงนะคะรู้สึกยินดีมากๆค่ะเพราะว่าจากการร่วมงานในโครงการ กับอาจารย์ท่านอาจารย์หนิงอะค่ะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆและก็ได้ไปเห็น สิ่งต่างๆที่โครงการของท่านอาจารย์หนิงเนี่ยได้ไปพัฒนาให้กับชุมชนในท้องถิ่นนะคะแล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์หนิงด้วยนะคะที่ได้รางวัลบุญถิ่นอัฏฐากรนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอาจารย์หนิงขอบคุณค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะ ส่งผลให้เกิดผลงานเกิดความภาคภูมิใจต่างๆค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีที่ให้โอกาสในการทำงานร่วมกับคณาจารย์ที่เห็นการเรียนการสอนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ขอขอบคุณมากค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการสตรีม และหนูก็ภูมิใจที่ได้ลงมือปฏิบัติ และก็ทำสบู่ค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เข้าร่วมโครงการสตรีม และได้ทำสบู่สมุนไพร ผมขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัย ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ และอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทางมหาลัยที่ได้จัดกิจกรรมและอยากให้มาจัดกิจกรรมนี้อีกขอบคุณครับ
รู้สึกภูมิใจที่ได้ทอลายนี้ค่ะ แล้วก็ได้ร่วมกับอาจารย์ทำลายหลายๆลายค่ะ ทำขายด้วยได้ด้วยแล้วก็นำไปโชว์หลายๆแห่งค่ะ
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ชอบมากค่ะ กับอาจารย์ดร.Litaค่ะ มาทำหลายๆอย่าง มาสอนมาทำแล้วเราก็ทำเกี่ยวกับเสื่อกับกก
ก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีแล้วก็อาจารย์ดร.Litaนะคะที่ได้ มา ให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆลวดลายเสื่อใหม่ๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ